อึบอึบอ้่าควมร้อยบาทนี่เยบร้อยไปเลยเยยบร้อยไปเลยไปเลยไปเ้ยพวกข้าเ้าผีทางนี้ก็ได้พี่น้องเอ้หัวหลับปลาทางนี้น้อประจอยโอ้ยหลับปลาแต่ตีสามตีสามตั้งแต่ตีสามเออน่เก่งอเวื่นหมอเมนควมนั้นน่ะพรหมอนะอาอึบ Hoop! ô, đi ghê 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 Separate thì đi toàn được như thế nào. đi nó bất cần bớt là tê thang này mp yong té Mànn khao nga. Mànn này nó mà khao nga. Mànn khao nga. này khao nga. Mànn khao ทำไปที่ทาูวัวถึงงานจะฉลองทา่กูพ่อแหละวิ้งัวตัวยังตุกกะเตะเอาปิ้งกันสดีขึ้นเลยหเลยเสียบก่อนนะบอ Tá bom. ยานามันเปนแบบเออมาเนขึงยานี้มีเ้าใส่อยู่รุมนะยฮะปอนขื้นน้ำผ่านรู้อบชบ เก่าประลุไงเนาะไหนจะขวดแล้วป้าจอยขวดนี่ขวดที่ซองเปนแบบนี่แม่ตีน้อยเนาะซอหนึ่งตั้งแต่ตีสามเพื่อหอดีหาจนได้อันสองขวดนี่ก็ชุกไว้เดี๋ยวนี้นะอันเตาอันชุกไว้ชุดเดียวนี่นะเตาผู้หญิงก็ยังไว้เนาะขัดเลี่อ่าขัเดียวสิเพราะว่ามันมันมันยางเก่าเลยลมในช่วงเช้าเนาะ แล้วใส่ไฟได้มันกกใส่ไฟเต็มที่กะสุกไหวปลาลุงเหเนาะแล้เอาเอาผ้าผ้าก,ก,ก,ก่อนปลาลุงเอ้ยเอาบานหนี้ปลาลุงเหรอเนาะตัดผ้ามาบานนี้แจ้งสว่างตาบานนี้เนาะหลังจากอ่าเครื่องนั่นนั่นตื่นตั้งแต่ีตสามพี่น้องเลยมาบ้านนี้แจง้งหูแจ้งตาพี่น้องเลยเนาะตะเวงตะเวนก็นกขึ้นได้พรูทางนะ เปิดดอกควายใหญ่บาเนี่มื่อคืนนี่เปิดดอกควายน้อยอะกันขึ้นมาในตลาดพี่น้องไอ้แมงเนี้ยก็ลงไปซื้อหมูมาเพิ่มยานมาปลามันบ่พ่อว่าลุงเนาะอันว่าต้มเลยหนังงูก็มีนะน้ำมันมันกะนั่นบ่หรือว่าต้มเลยต้มลาบเลยตัวข้าวบามันหนาเกินไปกระซุ่ออกเนาะมันหนาเกินไปกระแหกออกน้ำนะเราตื้อมาพร้อมหนังมันอ่ะเราตื้อมาเลยเราแถมหนังมา อืมแ้วอเราต้องจีราเลยแล้วก็เลยมาเตะแบปิงอนน้เร่ต้องจด้ะไปครังนี้กับพี่้องเลยใช่ปะอันนี้ยหนึ่งด้วยสาขามนะขอมาหนี้อกไปปะ เอ้มันคือ hey. มันค like mm ือแม่อ hmm. ร so, so, right mm ่อยสำตัวนั่นป่ะเป็นพวกฟังนเนไอีด้เต็มทนากเลยได้ขนะนี่ช่ด้วยบรรณารเข่าพี่น้้ทอขา้นี่ขยี้นี่ยี้นี่อัน

เปนไเอาดี๋วไดหครับเอา เออมันโดนมันยางหมนมากเลยยงของมึงางเตยทีนี้มันมีบาผฝก่าเพื่องได้ของมากได้เงิน้าเตียมซนั่นแหนต่อเลยเนาะเก็นคนร้ายริูวแบบนี้าเจ้านี่คือขึ้นหน่อยพรนเราม่เจอเนาะ

ใจเย็นเนาะออย่าจะพูดวามเออเขาที่ปวดเธอไปไปเดือนเออเย็นเขาที่เรามีน้ำมื้อนั่นนี่บอกให้ผ่านนี่บอกอะไเห็ดนี่

เนภสิีเท่าอย่เด้นเออนมิวสิคยงได้ได้ตาใจได้ได้หอดเดือนทอดได้ทอดบันทีันตอนนี้เขายังเก็บสะสมมาอยู่เออไห้ก่อนให้็มาจอี่ว้นีบันทีไว้บัไว้ะบันทึกไว้ค่เอาันกันเออบกก็ได้นัด่อก็ได้ค่ะทเดือนนั่นนี่นเอออดเดือนเดือดนั่นนี่ได้อดเดอ่เพือัดเลยไ้

đưa vát đu đủ lên là này rồi <laughs> đây ha, lên như nhau đấy, ba ôm เฮ้ยหมออัน้าต้มน้ำมาน่น่ะเตื้อหมอต้มน้ำกรตายต่มันพ่นโบโดนี่ยมันหินนะโโดนให้แม่หมบี่ต้มนกอ้โเออก็และแล้วนใ้ขาแเลเขาป่วยให้เขาเออให้นงหน่อยให้เขากินก่อนน ปอาไ้มอันมาของเล็กน้อยน่ะซอย soi ถั่วข้จขาจุจุนจวนไปก่อนเลยเออยังเขามาให้เขากินได้เล็กน้อยเขาอยากตอนเช้าถั่วในร้านก้อนถั่วีแล้วว่าถั่วหั่นจ้นจกไม่อดไลดี

มันกนเหือน้อยไ่ไเือ่อยาด้วยคำเดียวเหรอ้า่บอกแล้วพูดเอกินไลว่าอีน้อยซำนั่นแหละวดอิเีน่อยไปกินเงินขาวางลงเอาที่ทางลงวเียเขม่เี้ยเขากินบุบบักินสไล อันันทำละไ่ข่าบอนซำที่บ่ข่าเข่าอ่อนเข่าง่าเข่างายงา่เยเป็นม่วยเจ้าปรหาน่สิได้ก็ง่ายก็เลือกเกดเนะมาดีให้น้ออกินเลยสได้มันแน่เนาะเอพตั้ตอยู่ด้วยเกลดีนะทานย่ังนี้มาเข่าพันที่สองเลยเอาไปอย่ือข้อนมารงไหวะมอแลวน่เนีเนาะไดเกียวเตี่ แมจแม่หมนิวนะป้าเราถือไ่ได้ดีวแม่เอเดนชายโดยเะะได้รเกียว์ะได้อเพอปาเิดอยปดหน้าเกียวเได้แต่ปีนี้ยังมน้าแต่ปีนี้นะก็ไปหวยะด้เพ่นเอามายืนใกล้แม่เด้ลูกล่ะยืนใกล้แม่ก็ได้หวเพื่อกเช็าวาใช่ไหมกำลังกำลังมากตนงะทนะ เป็นกันึงอ่นี้เลยวงมาเช่นเนาะววญาพี่เนาะเออือได้ืได้เออบบไหพวกพวกนี่นีนแองไงพิตตี้วเลยติวมากรติดหนกันติวมากระตับอยูตางิดต่อเลยนอุางน้ำเพล่อกหอดนี Hmm? Hmm? ừ ừ ẩn tràng đồ gì ạ ดอด้น่นะปลาเน้เนาะเหมือนดเนาะัเนี่เออทั้งป่าทั้งเกียวทั้งลองเออเพื่อนคนนี้นะคนคิดเิวมาใช่พี่ยำกันนะจ๊ะจริงกับมันมันเฮงฉบายแล้วตอนไปนะตอนอยู่เพื่อนอะป้าตอนไปชี่นะเพื่อนว่าเฮ้ยยักษาบ้ากัน่ป้ากับเพื่อนมาขินไปได้ใช่เนาะกิ์กับ้าเออยังขินใหม่บานเอ้ยสบายทีเฮ้ย มาดาสีมันบุรีประเดนั่นีใคุแขงแ่งเน่เนียเดียวเดี๋ยวนั่นไหนใครจบนั่นแนกันหรอแข็ขเาดีดีตัวนวดนดเขาได้สุละโอ้ยกกดี

เออเออมเอ่น่ากลัวร้อยบาทนี่เรียบร้อยเรียบร้อยไปเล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 ย้าวเราเฮ้ยอเอโฮมเชยบาทพ่อพอเบก

ผู้พีนองเลยเนาะอันคัวเฮาโอ้ยังบไปอยู่บ่อนี่อะดีเลยสบายดีเ้อทางหนสบายดีพี่น้องเลยใช้อันคือปปิงยังขึ้นไปบ่อนหลานในแถวป่าเลยเอ้ยใ่น่ะไปอนบปอ้วนบ่อ้วนได้ละหมู ถือทั้งนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยหัวหลับปลาทางนี้นอปจอยโอ้หลับปลาตั้งแต่ตีสามตีสามตั้งแต่ตีสามพี่น้องก็พากันลุกกับปจอยอะไรกันทั้งเสียเสียค้นได้ต่อเนาะการโม่ผูกกับเมื่องนอนเฮือนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันแมนยูดียูซิยูบัดบ่มีมองนอน มันน่อยโอ้ยเนาะนอนเดินนอนยังกับไรนาเอ้ยมือแดงใช่มือแดงจะนอนนอนต่นนอยังใช่มือแดงเนาะผูกขอให้จยนอนแถวกระเทือนโอ้ยน่เขาะหาุดไปเนาะเจัดจอยเฮ้ยสุกเลยสั้นี่พราแล้วเ้ย้อมือข้อมือเสีบเลยเหรอเสยบอะไรเสีบแล้วเอนั่นแกงเวนหมอนแม่นควมนั่นน่ะพาหมอนะ

ทางนี้ลาบลาบหมูทางนี้น้ำด้่็ตัวใหม่เ้ยคุณอ้ากระตกคเอ้ากระตกตีนี้ไปเไนมอองับพา อันนี้ยังไงทอดทางด้นก็ลาบปลาทางด้านก็เนี่ยกนเป็นนดิ้นน้ำมฆน้งนมน้ำเอาเอาเสวยาต้มเแล้วไปใส่เม่ีเม่ดินให้มีอันดินอันยังดินเขาเอินดินอันเซฟดิ้นทองแดงนะเอาสวยไหมเจ้าักทาน ทานเต้องบอกยังมากไม่นะทานหนื่อไปเานไปเลยทำมาเสพดีนได้เห็ดด็ดทานลาหมูี่้ลาบหมูี่เอกระตุกมูกระตอึดบ่กระกตุกเเขาเลยหามทีเลยอาทีของเคยเคยย่อเฮ้ยให้เห็ดเ็ดเคยแล้วบัดนี้เคยเบิ่งกันเองแล้วเคยแล้วย่อไปละกะ เอามะกอกไนันตัวมันกมนกยามันมแก่ตาวันกันกันันเลอ้านลนลังกันปะแสบกรแแ่บกันลกันตลอดละพิโก้กันตลอดอันนี้ง้องเือดกลูเอ้ําขงัง

好、啊，欢迎欢迎。 กันเยเกินใ้หนิเริย่างเรย่านเราเอาขัวคนมาเบียกรถที่มันจะไปคนมั่นคนย่างเนก่อนเรไปข้างคนก่อนรถข้างไม้คัวเทากับหกินน้งหอก่อลยเนื่อยเลยหื่อยเื่อเลยเหน่ลยเหนื่ลนย่นลาน่่อเน Đây, đây sim mời tôi áo lạp nhanh sim nào Sim đây Lạp mồ Ồ Áo áo sim này Áo sim bà <laughs> แด้วบอแล้วมบ่บมาแล้นะตา่เห็นนั่ยับมาขด้เมา่อยนมาลยนมาเด้อแรื่อยกอแต่ข้อแรก้อกข้อแร้อแร้อแรกข้นแรกขอกข้นรกข้า้ออแรก้อ้

ตาได้งะเืถั่วนีวอขา้มลยนเดียงไปให้มอคืนนี่ลายได้คืนเนระกระซ้่มมักไงวะเรากวนใส่กระซ้่าเลยคืนเลยอออีเกี้ยวบอมี อูมี่หาลดต่างอื่นกูหายังกูกมายังเดีอยนี่แล้วบ้างยังได้ถุงชิปปิ้งโมโอ้ก็หอยมุน้ำปีกเหลื่เมื่อน่ะมาใส่เราเนาะกินข้าวกินน้ำทางแก้วเคยเฮายังแต่คั่วบบดนี้เนาะยังแต่ไม่คั่วตัวอะไรเด้อบ่แต่เว้าหรอว่าเฮ้ยเพื่อนว่าว่าขันใส่ตอนนี่น่ะมันน้ำมันไม่ออกเลยไะ ไปเด้ออ้อๆคนนี้สุดโอเคอีแตมันอ้อเฮ็ดบ้านค่ะครับอ๋อเฮ็ดได้แล้วเออกรรมทีุกเนาะเฮาไปเมียนั้นมานั่นเบิดไปีน้องเยเนาะสหรับคลิปนี้แมป้าลุงงสีก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไว้พบกันคลิปหน้าป้าลุงเ้เนาะคลิปนี้สดีพี่น้อง